จุดนี้เป็นจุดที่เราตกปลาอยู่ประจำเนาะหน้าดินนี่เราก็จะตกอยู่นี่แหละครับ วัดเลยพ่อวัดเลย อยู่แล้วนี่ กินดีตัวนี้เราต้องเอาลงครับ ลงเบ็ดบ่ทันได้เบิดอยู่
เป็นคันเบ็ดปากคันนาแบบเหลามือนะครับ
อู้ขมังเขาอีกแล้ว
ไก่ก้อยกุ้งบ่
อ่าบ่ทันได้กินมาครับมา ครับมา
โอ้กะมังใหญ่ครับ
เจอกันมาก่อน เวียงเวียง สวัสดีครับเจ้าบ้านนอกครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาตกปลาอยู่แม่น้ำสงครามครับ เป็นแม่น้ำสงครามติดกันกับหมู่บ้านผมนี่แหละครับ ไหลผ่านข้างหมู่บ้านนะครับเนาะ ทางบุญนะครับ เป็นหมู่บ้านผมเองฝั่งอุดรธานีนะครับ ข้ามสะพานมาจุดที่เราอยู่ทางนี้ก็จะเป็น ฝั่งสกลนครอำเภอสว่างแดนดินนะครับ ก็จะบ่มีหมู่บ้านนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่เราตกปลาอยู่ประจำเนาะหน้าดินนี่เราก็จะตกอยู่นี่แหละครับจุดนี้แหละทุกปีนะช่วงนี้น้ำลงครับน้ำลงหลาย ก็จักลงบ่ลงล่ะอยู่โตลงพอ ลงนิดนึง น้ำลงลักษณะนี้ ก็จะปลากินนะครับเนาะ เอาตะกร้อครับ ตะกร้อเราเป็นตะกร้อจินดามณีเบอร์เจ็ดกับเบอร์เก้านะครับเนาะที่เราใส่อยู่นี่เนาะ เบอร์เจ็ดนี่ก็จะเป็นปลาพวก กระมังใส่หน่อยลงมาแน่นะครับ เบอร์เก้านั่นสำหรับปลาใหญ่นะถ้าเกิดเราใส่เหยื่อสูตร เอาปลาใหญ่เราก็ใส่เบอร์เก้าเน้นๆเบอร์เก้านะครับ ตัวตะกร้อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ พอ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  วัดเลยพอวัดเลย อยู่แล้วนี่ ไม่ต้องกระดิ่งติง โอ้คือตอดตึกตักตึกตักดีใช่ว่าตัวน้อยบ่พอ บ่น่าจะใหญ่ปานใดเนาะ เอาก่อนเอาก่อนโอ้ตัวนี้ก่อนว้ากระดิ่งบ่ติ่งเลยดิครับ เพาะเพาะเพาะวัดเพาะวัดวัดอยู่ทั้งสองตัวครับ อยู่ทั้งสองตัว เอาบัดนี้เอา ไปยัง หางแดง โอ้เหยื่อยังบ่ร่อนอยู่มันติดนะครับ <laughs> สองตัว โอ้ มันตอดตะโดนแล้ว ตึกตักตึกตักอยู่
หางแดงก็เอากินได้คือกัน
อืม มันมาแล้วครับ มาแล้วบัดนี้ ห่วย กินดีตัวนี้ เราต้องเอาลงครับ ลงเบ็ดบ่ทันได้เบิดอยู่ เอาแล้ว
ตักที่ตักกิน
อืม
อืม คือปลาถือแท้มัน
เอา
งานไป
สองแต้มครับ กระดิ่งมันบ่คันดังนะครับ มันตัวน้อยนะครับ แต่ว่าเราเห็นปลายมันโยกวัดโลดละสองคัน <laughs>
ไปเพราะแม็กแม็กนี่เป็นถือรถ
คันใส่ใหญ่กว่านี้จักหน่อยจะกระดิ่งดังอยู่ เพราะเราใส่กระดิ่งแบบตัดออกมาอันเดียวเนาะครับ พอต้องใส่สูงกว่านี้จักหน่อย ประมาณข้อหนึ่งนี่ดังโลด
บัดบัดเช้าทอดเทียนแล้วบัดเปิดเพลงมันดังก้องอยู่นี่ ห้องห้องห้องเขาเลย เข้ากล้องเด้อเข้ากล้องเด้อ ตัวใหญ่
ไม่ครับ พอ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  โอ้ อยู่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 
อยู่บ่อยู่บ่อยู่ บ่อยู่ตัว
บ่อยู่อ่ะ อ๋อ ดึงบักแฮง เอ้า บ่อยู่ครับ มันหลุดครับ มันหลุด
รุด เบ็ด เบ็ดบ่ดีเบ็ดบ่ดี
จะดีกับน้องแยมน้องแยมก็มานะครับ
เฮ้ยเฮ้ยจูดี้
อ้าย อิหยังแม่ช็อกโกแลตว่าบ่แม่นอ้าย
จูดี้
ความบ่เลยพุ่นน่ะ บ่ขอเลย
โอ้ จูดี้
อ่างแยมน้องแยมสวัสดีจ้าแล้ว
สวัสดีจ้า
แยมก็มานะครับอยู่ใกล้บ้านจังซี้ คุกกี้ กินขนมแล้วเพิ่นบัดนี้
ไป
รถอยู่วะ อยู่บ่อยู่
ดู
อยู่บ่
เอา
กระมังกระมังกระมังมาอีกแล้วครับ <laughs> โอ้ สูตรกระมังอีหลีตะเยียนี่ เอา
กะละมังกะละมัง กะละมังน้อย งามงาม
จักแต้มละ
สี่แต้มห้าแต้มแล้ว
แต้ม
เด้อ
อยู่ครับอยู่ <laughs> โอ้ขมังเขาอีกแล้ว <laughs> ต่อเนื่องเลยครับแต่เอาลงเลยนี่ขั้นหนึ่ง ขั้นนี้มาแล้วบัดนี้เอ้าเรียงกันไปไล่ไปเรื่อยๆตั้งแต่ขั้นแรกขั้นสอง ขั้นแรกขั้นสองแล้วก็ ขั้นสามบ่บัดนี้ <laughs> โอ้ตัวนี้ตัวงามอยู่นะครับเอ้า
สามตัว
หันมามันมาเป็นฝูงว่ะขันเงียบก็เงียบไปโดนเด้ บ่แม่นบ่แม่นมันถือกันนั้น อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มันกระดิ่งดังครับ
อีกแล้ว
ถึงได้คือบ่ดิ้น
อีกแล้ว
ก็ติ่งอยู่
บ้าเอาโลดนะ ถึงจะโดนแล้ว
ดิ้นก็บ่ดัง มาเบิ่ง ลากไป โอ้แสดงว่าอั่นตะกร้อกิ่งไปนำโอ้ไปพันสายพู้นโอ้ถูกปลาอยู่โอ้มันไปพันสายนั่นก็ญ้อนบ่ดิ้นทางพู้นพ่อทางพู้นอืมว่ากะมังน้อยครับ <laughs> นี่แหละซุมมันบ่ติ่งกระดิ่งเพราะว่ามันโตบ่ใหญ่ปานใดนะครับ
ติ้งบ่ดังแห้ง
อ่ะน้องจักรพันธ์กับคุณตาครับเพิ่นเหลาคันเบ็ดขายนะครับเนาะเป็นคันเบ็ดปากคันนาแบบเหลามือนะครับ
เปิดเน็ตใส่กันนะ
มีหลากหลายขนาดเลยเนาะอันนี้เพิ่นส่งมาให้ทดลองใช้ครับเดี๋ยวเราแกะเบิ่งนำกันเนาะครับเป็นเชือกสีดำนะครับแล้วก็ตัวเบ็ดโอ้
เลือกปลา
เบอร์ใหญ่พอดีใส่เหยื่อปูเลยตัวนี้เนาะ
ปลา
อืมเบ็ดปลา
อบ อบไฟอย่างดี
ปลายปลายน้อยนะครับ
ลมไฟลมควัน
เดี๋ยวให้เบิ่งดวงเบ็ดก่อนเราบัดนี้
โอ้เงียปู่พอดีเนาะเนาะ
อ่า
เบิ่งคันดูเบิ่งคันดูเบ็ดกบก็ได้กบก็พอดี
สวยเลยนะครับ อืมแล้วแต่เราจะไปประยุกต์ใช้เอาล่ะ
ประยุกต์ใส่เอา <laughs> เบ็ดปลาไปเฮ็ดกบก็ได้ทิปเดี๋ยวนี้ประมาณ
ก็สำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ทักไปสอบถามทางเพจ
หนึ่ง เมตรสามสิบ
คันไม้ไผ่ปักคันนานะครับเนาะผมจะ
หนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตร
แนบเพจไว้นี่เนาะ สามารถทักเข้าไปถามทางเพจเลยครับแล้วก็สั่งซื้อได้นะครับน้องก็จะส่งให้ฮอดบ้านเลยครับสำหรับ
จัดส่งถึงบ้านเลยสิ
ผู้ใดที่ต้องการคันเบ็ดปักเนาะ
เออดีเว้ย
ก็มีอุปกรณ์หาปลาอื่นๆอีกนะครับก็สามารถสอบถามเบิ่งได้นะครับเนาะ
เยอะ ดูครับดูนะครับ
ตอนเช้าๆเรามาเนี่ยวัดแทบจะบ่ทันครับ <laughs> กินดีคักแต่ว่าตอนนี้เงียบไปแล้วเนาะถิ้มช่วงไปสักระยะหนึ่งแล้วเวลามันมามันมาเป็นหมู่เข้าทีละสองสามตัวนะครับพร้อมๆกันตอนนี้เงียบแล้วนะเดี๋ยวท่าเบิ่งสายๆแดดออกนะครับจักแดดจะออกบ่ล่ะครึ้มๆมาแล้วเมฆคือฝนจะตกอยู่
นี่จะฝนตกอย่างเดียว
อ่ะแม่เอาแนวกินมาฝากอ่ะก็กินข้าวเช้าเนาะครับข้าวงายช่วงสามโมง <laughs>
มาเลยจ้ากินข้าวง่ายน้ำกัน
ปิ้งไก่
อืมปิ้งไก่ก้อยกุ้งว่ะ
ปลาบ่ทันได้กิน <laughs> มาครับมา
โอ้ได้กินก้อยกุ้งแล้วมื้อนี้วานนี้ทางบ้านมีงานโรงทานบ่แม่ได้ไปเอาของหวานมากินอยู่นะครับเพิ่นเอาให้เนาะเราก็ไปเฮ็ดโรงทานอยู่เมื่อวาน
แลกเปลี่ยนกัน
เดี๋ยวเปลี่ยนกัน
ของของหวาน
เนาะก้อยกุ้งแซ่บ
ต้องทานปิ้งไก่
อันนี้แก้วพระบิดาเออบ่แม่นแก้วแมงดา
อืม
นะครับ แก้วแมงดาแก้วแมงดา
แก้วพระบิดาข้อแข็งไว้
นี่ก็ปิ้งไก่แซ่บ แก้วแมงดามา มาข้าวปุ้นไหม อ๋อกินซ้ำนี้ก็แซ่บดอกนะครับข้าวเช้ากินง่ายๆก่อน
สิบ่เบิดดอก
งั้นได้ปลาค่อยจะ ย่างเผานะครับ
บ่หยัง
เครื่องบดจะมีบ่ครับ
ว่าคือหยัง มันบ่ฟังความผู้ใดล่ะ
หน้าดินบ่กินครับสักพักหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราหย่อนเบ็ด เหยื่อไส้เดือนลองเบิ่งเผื่อมันมีปลากระแยงนะครับ ก็ขุดขี้กระเดือนมา หลายเติบนะครับหย่อนแถวๆนี้ล่ะใกล้ๆป่าไผ่นี่เนาะต้นไผ่นี่ปลามันจะมักหลีน้ำเหอะน้ำขอนจั่งซี้ล่ะนะครับ ข้างขอนนี่นี่พ่อแม่นบ่ แม่นอีหลี อยู่ครับ เอากาไง <laughs> ถึกตกกะไงเสย โอ
ใช่ติดกล้องมันไปตั้ง
้ ไข่ดินี่
ใช่
บ้า ยามนี้แล้วยังไข่อยู่ครับ ถึกเสย ใส่เบ็ดซักมีตัวน้อยๆ
โอ้ยใหญ่ขึ้นไปนั่นเลยเนาะ
ขี้กระเดียนกินดีเด้อมึง น้ำบกลง
น้ำบกลงกิน
แล้วก็แย่งตัวใหญ่อยู่ อืมอยู่ครับ มาอีกแล้วกล้าขึ้นเลยพวกนี้
ง่ายไง
โอ้
นี่
สวยสวย โอ้ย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 
แล้วจะมาพูดกี่เดือนให้ กี่เดือนจะหมด
หนึ่งแต้มครับโอ้สวยเลย อืม ย้อนเล่นๆก็ได้สองตัวแล้ว ต่อต่อ ปลามันกินอยู่ในระยะที่ค่อนข้างไกลจาก ขอบฝั่งนะครับกลางน้ำพุ่นน้ำไหลๆพุ่น กินดี แต่ย้อนลงไปยากแน่ เคียง <laughs> คันเบ็ดเฮามันสั่นตะกั่วเบาๆ เอา อืมเอาละครับ ต่อด้วยครับมันติด เอาแล้วอยู่ อ้าวไปพัน ขั้นนั้น ปลาอยู่บ่นี่ ปลาอยู่พร้อม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าทิ้ง สามตัวเด้อปลากระแยงแต่สิอยู่นี่
เอาคือบ่คิดกันนะ
ก็สิอยู่นี่ไง นี่เนาะตัวปลากระแยงตัวบ่ใหญ่ครับตัวนี้ ถือว่านับ
แล้วเดี๋ยวไปว่างไว้อยู่บนนี้มันด้วย มันคือบ้านอยู่ในถุงเสียเจ้าของได้ไหม คือบ้านอยู่ในถุงเสีย ไปเลย
อยู่ครับโอ้ตัวใหญ่แท้ตัวนี้
โอ้
โอ้กาใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับอีกตัวนึงแล้วตัวแรกซ้ำนี่แหละแม่
เอ๊ะ
สี่ตัวเลยดินี่
เอ๊ะ
โอ้แต้มสวยครับเนาะ กาตัวงามเลย แม่แม่แม่
เอ๊ะ
ปาตอนเด็กแม่
ยกรถบ่
ตอนได้
ตัวใด
ละขั้นสุดท้ายขั้นสุดท้ายนั่นยกยกอยู่นั่นวัด ไปขั้นลงอีกเออ เอาลงตามโพดข้าพา <laughs> เกียงเข้ามาก่อน นี่ป่าปะ
จักแล้ว
อันเด้ มาบัดนี้ อันละอ่าต้องบอกแม่ครับแม่เฮ็ดปลารุดลายเทื่อแล้ว
ยกย่ำไหนรุดย่ำไหนเฮ็ด
อะ
กินมินมินนึงตัวนะ
ดึงแห้งครับตัวนี้ ปากแห้งครับดึงแห้งๆสิ โอ้ กระแยงพวกนี้ดึงแห้งครับกระแยงโค หลังแหลมๆนะครับ ไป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  อยู่อยู่อยู่ อยู่แล้ว
โอ้ยบ่อยู่เตอะ ของพระท่าน สองขั้นเอาพร้อมกัน
กินพร้อมกันวันนี้เอ้า
ขั้นนี้บ่อยู่เอาขั้นนี้เลย
อืมตัวงามพี่เลย โอ้กำมังไงครับ เวียงเวียง อุ้ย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 โอ้ตัวนั้นบ่ได้จ้อยนะครับตัวนั้นแห้งตอดแห้ง ตัวนี้ ตัวนี้บ่คันได้ตอดแห้งวัดก่อน อ่ามามาเป็นครูครับ เพราะก็บ่เอาขึ้นมาเบิ่งก่อนนั่น หามันติดอยู่เนี่ยหามันตัวน้อย
ว่าเนี่ยมันสีกเลย
ตัวนี้ตัวนี้ ขนาดบ่คันได้ขึ้นมาเห็นอยู่ดิครับ
เออพอมาต่ำบ่ดิน
อ๋อ ถือว่าได้อยู่ดอกตัวนึง นะครับ
มามาพร้อมกันเลย พอมาต่ำบ่ดิน
อ๋อ ถือว่าได้อยู่ดอกตัวนึง นะครับ
มามาพร้อมกันเลย
ตั้งแต่เช้า ฮอด ตอนนี้เที่ยงเที่ยงนะครับ ก็ได้ปลามาพอสมควรเนาะแต่ส่วนหลายจะถึงในช่วงเช้าครับเราเอาลง บ่ทันโดนนะครับดึงเอาดึงเอาเนาะ แล้วก็เว้นช่วงระยะมาประมาณ สองชั่วโมง <laughs> ค่อยมาได้อีกตัวหนึ่ง นะครับแต่ว่าก็เอาไส้เดือนไปตกปลา ได้หลายเติบอยู่เดะครับปลากินไส้เดือนดีอยู่พุ่นน่ะ ไส้เดือนนี่มันจะมีกับปลากระแยงปลากากินดีอยู่นะครับปลากระมังเราก็ได้ ห้าหกตัว นอกนั้นปลา เหยื่อไส้เดือนเบิดนะครับ มีปลากดตัวหนึ่งอันนี้บ่ได้ถ่ายสู่เบิ่ง งามอยู่กินเหยื่อห้ำเสยครับ นี่เนาะปลาทั้งเบิดครับโอ้พอได้กินอยู่ดอก อันนี้มันเศร้าตอดแล้วครับเศร้าตอดเศร้ากินเราก็จะ กู้เบ็ดนะครับ เอามือใหม่ มือหน้าจังมา ลุ้นกันต่อนะครับมื้อนี้ก็ พอส่ำนี้ละนะครับ กลับบ้านก่อน ปลาผสมผสาน <laughs> วนโลกลัวอยู่บ่พอได้ฮอดโลบ่
โลกว่าอยู่
เนาะมันก็ได้หลายอยู่ ครับ สำหรับมื้อนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับผมจำนองขอลาไปก่อน สวัสดีครับ